ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมใบนี้ครับเอกหนุ่ม แบ่งปันชุดเดียวชุดเดียว 78 นะ 7 และก็ 8 เนาะ แบ่งปันชุดเดียว 78 นะท่านผู้ชมนะ 78 ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ แบ่งปัน วิ่ง หลัก10นะท่านนะหลัก10นะท่าน แบบ4ตัว 3890 3890นะท่าน แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางหลัก10นะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่านนะ หลัก10แบบ4ตัว ก็ ขอบคุณมากนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3890ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ครับ ใบนี้แบ่งปันนะท่าน แบ่งปันตัวเดียว7นะ จับคู่จับชุด704 790 497 974นะท่าน ก็ขอบคุณแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ มะยมแดง แบ่งปัน8ตัวเดียวนะ85 86 87ชอบ82 482 182 485 185นะ มะยมแดงนะท่านมะยมแดง ไปต่อกันครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันทานชุดบนชุดล่าง แบ่งปันชุดบน280 286 380 386และก็ล่าง58 59 6869นะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับผม ท่านนี้ก็แบ่งปันรสน110หน่วยนะท่านผู้ชมแบ่งปัน อดีตที่แล้วผ่านไหมเอ่ยผ่านไหม ผ่านนะท่าน044ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ แบ่งปันหลักร้อย58 241หลัก10 73681หลักหน่วย23578นะท่าน ก็จับชุดนะจับชุด เองนะจับชุดเองนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันสูตรบวช คงที่ หลัก ร้อยสิบหน่วย อดีตที่แล้วหลักร้อยของที่หลักสิบของที่ สรุปแล้วผ่านนะท่าน044นะท่านนะ044ในท่านใหม่นี้ครับ แบ่งปัน060นะ060นะท่าน แบ่งปันชุดเดียว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างแรงเลยข้อมูล ต่อไป ครับผมใบนี้ ท่านนี้ อพานทอง เบ่งปันแนวทางวิ่ง4ตัวเดียว และก็3ตัวบน5 4 1นะ4ก็เน้นหลัก10นะ วิ่งล่าง3หลัก10 2ตัวล่าง38เด่นบลอ789นะ789ก็ ขอบคุณนะ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ หนุ่มพเนจรเบ่งปันตัวเดียวสี่ เบ่งปันตัวเดียวสี่แล้วก็ จับคู่42 43 46 2 4 5 6 8 4 2 4 5 6 8 4นะท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ หนุ่มพเนจรเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมสำรอยนะท่านนะ เบ่งปันทาน10ล่างชน เบ่งปัน149 149นะ เบ่งปัน3ตัว เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาด้วยนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างแรงนะ ต่อไปครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังใบนี้ก็เบ่งปันท่านวิ่งบนล่าง เบ่งปันวิ่งบน5ตัวเดียว จับคู่5 5 2 5 6แล้วก็57 แล้วก็วิ่งล่าง3ตัวเดียว จับคู่31 35 38นะ31 35 38ก็ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับกัปตัน2สูตรชูนนะชูนล่าง ท่านกัปตันก็แบ่งปัน สูตรที่1 35สูตรที่2 36นะ ชูน3ตัวเดียวนะชูน3ตัวเดียว ตัวต่างก็คือ5กับ6นะ5 6นะท่านกัปตันเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม